ทางจังหวัดระนองค่ะ ได้มีการจัดงาน Ranong Northern Road Show ที่จังหวัดเชียงใหม่เพื่อดึงนักท่องเที่ยวภาคเหนือสู่ภาคใต้ค่ะ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ นายราชันมีน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองมาเป็นประธานเปิดกิจกรรม เปิดเมืองระนอง ระนอง Northern Road Show โดยมีว่าที่ร้อยเอกสันติพงศ์บุญยเลิศท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับ พร้อมด้วยภาครัฐและภาคเอกชนจังหวัดระนองนำผู้ประกอบการเข้าร่วมงาน
ทางด้านของรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนองระบุนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง ตามโครงการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวต่อเนื่องตลอดทั้งปี กิจกรรมประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการท่องเที่ยวระนองรถโชว์ประจำปี 2567 เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดและขีดความสามารถของผู้ประกอบการในจังหวัดระนอง ทั้งผลิตภัณฑ์สินค้าพื้นถิ่นสินค้าอาหารแปรรูป และการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดระนอง ในกลุ่มท่องเที่ยวระยะไกลทั้งภาคเหนือและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะ
ทางด้านนางสาวอนุชิดาอ้วนสกุลท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดระนอง ระบุว่ากิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 มีนาคม ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ โดยมีการออกบูธจำหน่ายสินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของจังหวัดระนอง การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและที่พัก รวมไปถึงการเจรจาธุรกิจ ระหว่างผู้ประกอบการภาคเหนือและจังหวัดระนองค่ะ
คงไม่ใช่เพียงแค่นักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้น